มาแล้วมาแล้วถ่ายรูปแป๊บนึง เซลฟี่นิดนึง เรียบร้อยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เราก็จะต้องถ่ายรูปกันนะคะ เห็นไหมลิบๆนั่นไง บน
ที่ไหนเอ่ย
เรากำลังจะขึ้นไปถึงจุดชมวิวของโตเกียว เราจะไปถ่ายรูปโตเกียวโซทาวเวอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงริมน้ำเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราเห็นปะอยู่ฝั่งนู้นโตเกียวนะหอคอยจะอยู่ฝั่งนู้น อันนี้จะเป็นริมน้ำบรรยากาศริมน้ำ เนี่ยคนเข้ามาถ่ายรูปจริงๆเป็นสวนสาธารณะค่ะคุณตุ๊กเข้ แต่ว่าเราสามารถเก็บภาพบรรยากาศโดยรอบได้สวย
โอ้ย หอคอยหาย โอ้ โอเค
ยังไม่เห็นหอคอยเลยคุณตุ๊กเข้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไหน
อยู่ในน้ำฮะ
โอ้โห
ปลาตัวเบ้อเร่อเลย
น้ำเขาใสมากเลยเนาะ
ครับ คือน้ำเนี่ยเขาสะอาดมอง ใสไหล คือเห็นตัวปลา
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
เห็นตรงนู้นไหมฮะรถวิ่งข้ามไปข้ามมานะครับ
สะพานพระรามเก้านี่ไง
ตรงนี้ฮะ
โอ้โห กว่าจะได้ภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ภาพบรรยากาศ มีแพริมน้ำด้วย
อันนั้นก็เป็นถนนนะ
ค่ะ
ครับ ก็ มองดูแล้วก็นะฮะ ครับ ห้ามนำสุนัขลงมานะครับ จะมีลูกสุนัขนะครับ
นึกว่าอ่านออกบอกให้ไม่ลูกสุนัขโอ้คุณตุ๊กเข้
อันนี้ก็ห้ามรถจักรยานลงไปนะครับ No bicycle ฮะ
โอเค ข้างล่างก็จะเดินลงไปได้ พูดแล้วพูดอีกค่ะ ประทับใจค่ะ อยากให้บ้านเราเป็นอย่างนี้ค่ะ
ของเราก็มีแล้วนะตอนนี้เราก็เริ่มที่จะ พัฒนาในส่วนของริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา สองฝากฝั่งที่สวยงามอลังการงานสร้าง
เนี่ยของเขาขนาดแค่ถ่ายรูปหอคอยเท่านั้นนะก็ยังแบบทำเป็นเรื่องเป็นราวนะให้เราไปเที่ยวเราไปถ่ายรูปกันนะคะ
ครับ
ที่นี้ก็จัดเป็นสวนหย่อมดอกไม้สวยงามเห็นปะ
ครับ
นี่ดอกเข็มบ้านเราป่ะไม่ใช่ ใช่ดอกเข็มไหมคะ ไม่ใช่ดอกไม้เมืองหนาว
ดอกอะไรฮะ
ไม่รู้จัก
ดอกเข็มเนี่ยฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เหมือนกุหลาบหินนะ สวยงาม ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปเช็คอินกันตรงนี้นะคะเพราะว่า
อากาศตัวนี้เป็นไงครับคุณโอฮะ
เย็นสบายค่ะจริงๆมีแดดแต่เย็นสบายไม่ร้อนเลยค่ะ อากาศปลอดโปร่งโล่งสบายไม่ร้อนและไม่หนาว กำลังดีค่ะ
นี่ครับ
เก็บภาพดอกไม้มาฝากกันนะคะนี่ค่ะ
ดอกไม้ฮะ ครับครับ นะฮะถ่ายแล้วฮะมุมนี้ฮะ
สุดๆเลยนะคะแหมสุดยอดไปเลย
ครับ ฮะ เดิม
สวยงาม
ไม่ยังไม่ถ่ายฮะเอาเก็บไว้
ค่ะ แหม ค่ะ
นี่ครับดอกไม้ คือตึกนี่ก็ต้องดอกเข็มหรือเปล่า
อืม
อันนี้เรืออะไรครับเนี่ย
คุณต้องแค่บอกว่า <coughs> ญี่ปุ่นเขา
เรือ
แผ่นดินไหวบ่อยแล้วหอคอยไม่สั่นสะเทือนหรอ
พอเขามีระบบวางรากฐานไม่ดีฮะ จะ คือไม่มีการล้มฮะเพราะเขายืดหยุ่นฮะ
น้ำเขาใสมาก
อืมโครงสร้างก็ดีเนาะ
โครงสร้างก็ดีฮะ
หมูลายยังมีเลยเอาปะ
ตอนนี้เราก็จะต้อง โอ้โห ผลไม้เพียบเลย เออ โอ้มีหลากหลายชนิดเลยอะท่านผู้ชมครับ <laughs> โอ้ โหเนี่ยเท่าไหร่
นะคะของทางบ้านเราไม่ได้นะคะ
อันนี้เป็นลูกเล็กเหรอ
อ๋อก็เป็นเรื่องของเราเลย ฮะเขาบอกว่ายังไง
398 เยน
ใช่10 คนยังไม่มา10 คนยังไม่มาพี่เอาไปได้ใช่ไหมล่ะ
เอาไปลูกเดียวไง
โอเคเอาสิ
อยากรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนไง
ค่ะ1,000ทอน20
สับปะรดของ
ค่ะ
เราถือเข้าไปใช่ไหม
ศรีราชา
ถือเข้าไปแล้วไป ซูเปอร์มาร์เก็ตไหน
อันนี้ลูกอะไรนะ
แคนตาลูปเลมอนเลมอน ผลไม้ก็อร่อยเนาะ อร่อยทุกอย่างเลยเนาะหวานมากเลยเมื่อวานเรากินลูก
อะไร เมื่อวานลูกอะไรฮะลูกพลัดหรือลูก
พลับค่ะนี่แหละลูก พลับก็หวานหวานอุ้ย แอปเปิลก็อร่อยแอปเปิลอร่อยทุกลูก
ต้นหวานมากกว่า
อืม
มีลูกเขียวๆลูกอะไร
ลูกละ130ลูกละ130เมื่อวานซื้อลูก100
อันนี้ลูกอะไร
แพร
เขียวๆนะ
อืม
โอ้นี่นั่นเนี่ย แครอท
แครอท
อันนั้นก็แครอท
อืม หัวไชเท้า
อันนี้ขายบ้านเราไปได้ไหม
ใช่
200 กว่าบาท
เอาเข้าเอาขึ้นเครื่องไม่ได้
อะไร
เอาไม้
อันนี้เขาหั่นแล้วนะตรงนี้
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อในนั่นอะในอีออนในอะไรอะ แพงอยู่
เออ โอ้ อยากนั่งจังเลยอ่ะอันนั้นน่ะอะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ยจะนั่งจะนั่งจะนั่ง
เออ รถอะไรอ่ะ
รถลากรถลากรถลากสมัยญี่ปุ่นเอ้ยสมัยเก่าเหรอสมัยโบราณ โอ้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะเจอสิ่งนี้
เออเขายังอนุรักษ์ไว้อยู่เลยอ่ะ
โอ้
My God ของเราแต่ก่อนก็มีนะคุณนกนะ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยก็มีแถวๆเมื่อประมาณ70กว่าปีก่อนก็มีรถลาก70-80
ค่ะ
ปี
อืม
นะก็จะเห็นอยู่แถว ในกรุงเทพอะไรยังมีฮะผมเห็น
ค่ะ
ประมาณ80-90 ปีก่อนเนี่ย
อืม
ยังมีรถลาก อันนี้ดู เข้ากับยุคเข้าสมัยเลยนะคุณนก่
ใช
เพราะเป็นจุดขายของเขานะเนี่ย
อืมมีรถลาก เนี่ยถนน
คือของเขานี่มาตรฐานเลยนะครับ
ค่ะ
ไฟแดงปั๊บนี่หยุดทุกคันนะฮะ ถ้าไม่หยุดนี่โดนยึดใบขับขี่นะฮะ
อืม
ยึดแล้วก็นู่นนะฮะพักการ ใช้รถไปนานใช้การขับขี่ไปนานเลยฮะอย่างน้อยก็เดือนสองเดือนเลยฮะห้ามขับ
ค่ะ
ไม่ผมเห็นคนที่เข็นรถลากป่ะ
อืม
ฮะ
เราก็จะไปกันต่อนะคะ นี่เราก็จะเดินไปที่รถนะคะ ที่จอดรถเขาไม่ได้มีเยอะนะคะเนี่ยแต่เขาก็ต้องจอดเป็นจุดๆเนาะ
ถ้า ครับก็ต้องนัดเวลากันนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ไม่นัดเวลาไว้นี่นะไปจอดแช่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
อืม หล่อขึ้นมาทันทีเลยนะ เจอสาวๆเป็นไม่ได้เลยนะเส้นเสียงเปลี่ยน
ไม่ได้เลย เออ
<laughs>
เอาเลยนะฮะท่านผู้ชม
ค่ะ
ฝั่งนู้นนะฮะคือเขามาจอดเนี่ยนะฮะก็หมายความว่า ห้ามแช่นะฮะ
จอดแป๊บเดียว
แช่ไม่ได
รับ้ส่ง
อันนี้อยู่ในใจกลางเมืองเขาเลยใช่ไหมครับคุณนกฮะ
ค่ะ เลยจากวัดอาซากุสะมานิดนึงค่ะแล้วก็จะเดินไปที่จอดรถ แล้วก็รถก็จะมารอรับเรานะคะ
อ่า ฟูจิมอเตอร์นี่เปล่าฮะไม่ใช่เหรอ
เลขทะเบียนรถไม่ได้อะ เดี๋ยวตามเข้าไปก็แล้วกันนะคะ
เดินขึ้นไป
หวังว่าคงไม่ขึ้นผิดคันนะคะ
ขึ้นคือขึ้นผิดไปก็ไม่เป็นไรนะ
ค่ะเดี๋ยวเขาเอาไปส่งที่เดิม
ขึ้น
<laughs> ขึ้นตรงไหนลงตรงนั้นค่ะ นี่เราก็จะเดินชมเมืองกันไปเรื่อยนะคะกับภาพบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศของ ในกรุงโตเกียวค่ะ
ครับรถเขาเพิ่งมาถึงนะฮะพอเรามาถึงตรงนี้ปั๊บก็ขับมาเลยนะ
ค่ะนะ
ฮะ
ตรงเวลาได้เลยรถคณะของเราใช่ไหมคะ
โอ้ใช่ครับผมจำได้
แน่ใจนะคุณตุ๊กเคจำได้แน่นะ
อะ โอ้ผมแม่นเลยครับผมจะจำแม่นฮะ ยังไงผมกลับเดินกลับรถก่อนนะผมหลง
ค่ะนี่เราก็จะรอไฟแดงนะคะแล้วถึงจะข้ามได้นะคะ คุณตุ๊กเคบอกใช่นุกก็บอกโบกรถให้คนขับรถเลยเพราะว่าอยู่นี่อยู่นี่ <laughs> เราฟังเรารู้เรื่อง
เออ
เขาบอกว่า
เขามองไม่เห็นแล้วพวงมาลัยเขาอยู่ฝั่งนู้นนะ
มันต้องมีใครซื้อ
เห็นเขาโผล่มา
เอาเลยฮะ
ติดแดง
หิวอ่ะ
เดี๋ยวไปกินอะไรบนรถค่ะ
หิวอ่ะ
เดี๋ยวมีอะไรกินอะไรให้กินบนรถน้ำเปล่า
หิวอ่ะ เมื่อไหร่จะเขียวสักทีหิว
เมื่อกี้ก็ไม่ซื้อผลไม้ถามอยู่นั่นแหละนะคะ นะ เดี๋ยวก็หาเสบียงในรถมีอะไรให้กินไหม ระหว่างข้างสองข้างทางนี้นะคะก็จะเจอสวนสาธารณะสวนหย่อมนะคะสวยงาม ค่ะ
อันนี้
สวนไม้สวนเขาร่มรื่นไหมล่ะเนี่ย
ครับไม่มีแม้แต่กระทั่งเศษขยะเศษอะไรเลยนะครับไม่มีเลยนะฮะ
ใช่ เขาสะอาดมากวินัยของคนของเขาด้วยค่ะไม่ทิ้งขยะเรี่ยราดค่ะ
ครับ อ๋อใช่ครับเพราะญี่ปุ่นนี่เขามีวินัยมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะนี่มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะ
ก็ ครับ
ในญี่ปุ่น ค่ะ ระหว่างนั้นก็ ดูตึกรามบ้านช่องของประเทศญี่ปุ่นกันพลางๆก่อนนะคะ
ครับ
เราก็จะนั่งรถกันไปต่อที่ไหนคะคุณตุ๊กเค
ผมจะขอนั่งหลับไปที่ เขาเรียกว่าสวนสาธารณะ ต้นอะไรนะฮะ แปะก๊วยหรือเปล่า
อ๋อ <laughs> ไอ้ไปกล้วยอีกแล้วเหรอ
แปะก๊วยอ่ะเอาแต่คุณ แต่ข้างในเลยใบแปะก๊วย <laughs> เลยต้นแปะก๊วยไปที่นั่นมีโอ้มีสิ่งที่สวยงามมากเลย
ฮะ ไม่เข้าได้ไหมอ่ะ
เออไม่ได้ฮะมันต้องเดินผ่านไปตรงนั้นฮะถึงจะเข้าไป
โอ้ต้องนั่งรอข้างนอกในรถก็ได้อะ
อ๋อคุณไม่อยากชมความสวยงามข้างในเลยครับ
พูดถึงแต่กล้วยกินมาเลย ไม่รู้อันไหนของจริงอันไหนของปลอม
เออ
ขี้หมากับกินแปะก๊วย
อ๋อที่นั่นเขาห้ามเลยนะฮะ
ค่ะแต่ไม่มีแน่นอนกิน
หมาคือสุนัขนี่ถ้าจะไปอึนี่จะเจ้าของจะต้องเก็บทันที
ห้ามเรี่ยราดใช่ไหม
ห้ามเรี่ยราดฮะ
ค่ะ
คือเขาจะมีถุงของเขาไปเลยนะฮะพอสุนัขอึปั๊บนี่เขาก็เก็บเลยใส่ถุง
อืม ค่ะ
นะแล้วก็ไปทิ้งไปที่เป็นทาง
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่ว่าเรี่ยราดนี่ไม่มีฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็ การปล่อยหมาวิ่งนี่ก็ไม่ได้นะเขาจะต้องมีการจูงนะฮะ
ค่ะ
มีการจูงให้หมาเดินไปนู่นนี่นั่นนะ
อืมค่ะ นี่ก็ห้างใช่ไหมคะคุณตุ๊กเข้ลุยวิตตองด้วยอ่ะ
อ๋อหลุยส์วิตตองเอาคุณ
<laughs> มีห้าง
นะ รู้สึกคุณจะเห็นแต่หลุยส์วิตตองตลอดนะ
ต้องนั่นน่ะสิคะมันต้องติดมือสักใบแล้วมั้งคะ
ทำไมเวลา เหลือบตาไปจะเจอเนี่ย
มันจะเจอแวบเข้ามาทันทีเลยค่ะ <laughs> มันจะแวบเข้ามาในสายตาพอดีเลยค่ะ
อ่า ครับ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นย่านร้านค้าชุมชนนะคะ
ครับเขาเรียกว่าย่านเศรษฐกิจของเขาฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ก็
ก็มีบางจุดที่คล้ายๆบ้านเราเหมือนกันนะ
เหมือนกันฮะเหมือนกัน
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เพียงแต่ต่างกันก็คือในเรื่องของ
อืม ความสะอาดเนาะ
ตึกบางแห่งก็จะไม่อาจจะไม่เหมือนกันเนาะของเรานี่จะเป็นตึกก็ตึกสูงไปเลย
ค่ะ
ของเขานี่อาจจะมีตึกสูงต่ำฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ ยังไม่พ้นในตัวเมืองเนาะเราจะออกชนบทเนาะ
ครับยัง
อันนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่ทางชนบทนะคะ
ใช่ฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวใดท่านจะสงสัย
คุณนกนะ ครับ
ว่าทำไมเริ่มมีบ้านคน เพราะว่าในตัวเมืองจะไม่ค่อยมีบ้านเป็นหลังๆเท่าไหร่นะคะ
ครับเดี๋ยวผมขอมาม่าก่อนนะคุณนกอ่ะ
ได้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  ไม่มีมาม่าค่ะ มีแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ฮะอ๋อไม่คือสำเร็จแล้วผมติดคำเนี่ยฮะ
ค่ะมันต้องใช้แฟบด้วยไหม
อ๋อแต่แฟบนะฮะก็ติดอีกแล้วฮะแฟบที่จริงแล้วก็เรียกผงซักฟอกคุณนะฮะ
อ่าเนี่ยเขาบอกอายุเลยค่ะ
อ่ะ
คำพูดบ่งบอกอายุเลย
ผมถูกมอมเมาตั้งแต่เด็กฮะ
<laughs> ถูกฝังไมโครชิปไว้ใช่ไหม
อ่าแฟซ่าเป็นไง
อืม <laughs> ไฟซ่าผมร่วง
อ่าแล้วพอเวลาอ่านจริงๆแล้วไม่ใช่แฟซ่านะเฟเธอร์
<laughs> เออ อ่าค่ะ นี่ค่ะเป็นตึก นี่ก็จะเป็นหอพัก เป็นตึกไม่ใช่หอพักเขาเรียกว่าเป็นคอนที่พัก้
ถึงแล ว
โอ้โหเหลืองอลามงามสง่าเลยค่ะ
อ่า
แต่ว่าลงไป แน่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 นี่ไงเจอเห็นนะใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจริงๆใช่ค่ะเอาให้หมดนะคะเปลี่ยนให้
ตัวเล็กตัวน้อยไม่ให้น้อยหน้า ใหญ่เล็กไม่สำคัญนะเล็กก็โชว์ได้
ใช่โอ้โหสวนใหญ่อ่ะคุณตุ๊กแค่
นะฮะ
กว้างมาก
โอ้ โอ้โห
ใครจู
แต่สถานที่จอดรถเขานี่ใหญ่กว่าสวนหลวงรเก้าแล้วนะ
ค่ะ
พอกันเลยว่าเท่ากัน
ไม่แน่ใจค่ะนกไม่ค่อยได้เทียบเพราะว่าของสวนหลวงรเก้าเรามันจะมีกั้นเยอะหน่อยแต่อันนี้ของเขามันโล่งๆอะค่ะ
อืม
อาจจะเป็นที่โล่งด้วย นี่เป็นสวนสาธารณะกลางใจเมืองนะคะเนี่ยเขาทำได้ใหญ่โตมากค่ะก็มีค่าธรรมเนียมบ้างนะคะก็มีค่าดูแลหมดแต่เขาสะอาดได้ยินเสียงหมาเห่าอ่ะคุณตุ๊กเข้มีหมาเข้าด้วยเหรอ
เอาแล้วที่ ฮะ ครับ ครับ มีฮะ มีฮะ เขาจุงเขาจุงฮะ
เอาอีกแล้วสิ อ๋อค่ะ
จุงมา
ไม่เรากลัวแยกแยะไม่ออก
อ่า
อันนี้คือด้านนอกใช่ไหมที่เราเห็นเหลืองๆเนี่ยอ๋อบริเวณด้านนอกก็มีต้นแปะก๊วยเหลือง
ที่เรา มีฮะมีฮะนี่เรายืนอยู่ด้านนอกฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้ว
ค่ะ นี่เข้ามาข้างในแล้วนะคะ โอ้โหสวยงามค่ะคุณตุ๊กเข้ เป็นอุโมงค์เลย งามมากๆอุโมงค์แปะก๊วย
ก็เรียก อุโมงค์แปะก๊วย
เข้าอุโมงค์แปะก๊วยปะ
ครับ สักครู่เลยครับ
สวยงามมากค่ะเดินเข้าไปเลย โอเค ทำไมคุณ ทำไมทำหน้าแบบนั้นอ่ะ
ก็ กิน ฮิมาลายาโปเก้ฮะ
<laughs> เขาบอกแล้ว แลกกันค่ะกับความสวยงามนะคะ
ครับ
อืม
แต่บางคนก็บอกว่าหอมนะ
ค่ะ
เราจะเพียงแต่ว่าเราต้องจินตนาการให้ดี
ค่ะ
นะอย่าไปคิดว่าเหม็นนะ
นะ เราต้องซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นใบแปะก๊วยไหม
ว่า เราไม่ชินมากกว่า
ค่ะ นี่ของจริงนะใบจริงๆนะใบแปะก๊วยเนี่ย
จริงฮะ
เนี่ยค่ะตามพื้นก็จะมีใบไม้ร่วงและมีลูกของแปะก๊วยร่วงอยู่นะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะแล้วก็คนก็จะเหยียบพอเหยียบปุ๊บก็จะมีกลิ่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ครับ
นี่ค่ะสาเหตุของกลิ่น
ครับ
แต่ก็เขาก็ไม่เหม็นกันนะ
คือ เขาไม่เขาก็ธรรมดาเขาก็ชินนะฮะ
อืม ใช่
จริงๆแล้วที่นี่นะผมจะบอกว่าความสวยงามเนี่ย กับทางสวนหลวงรเก้าเราเนี่ยฝั่งเราเนี่ยไม่แพ้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วของเราเนี่ยก็
ค่ะ หลากหลายสายพันธุ์นะต้นไม้ของเรา
ของเราเยอะกว่าฮะของเขานี่รู้สึกจะอันนี้ส่วนใหญ่ผมมองเห็นจะแปะก๊วยทั้งนั้นเลย
ค่ะ ใช่
นะครับของเรานี่หลากหลายนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ในส่วนของ การจัดสวน ของเราก็ไม่น้อยหน้านะฮะเท่าที่ผมไปสัมผัสสวนหลวงรเก้ามาก็จะมีสะพานในการเดินนู่นนี่นั่น
ใช่
นะฮะแต่ว่าตรงนี้เท่าที่ผมมองอยู่ตรงนี้ยังนะฮะยังไม่เห็นเท่าที่ควร
เหมือนมีข้างในลึกๆอีกค่ะคุณเต้เดินเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเพิ่งเหนื่อยซะก่อนนะคะ
ฮะ
ฝ่าด่านนี้ไปให้ได้
ครับ
<laughs> ด่านอรหันต์
จากอาหารครับ
<laughs> เดินก็ระวังเท้าด้วยนะคะ
ครับก็พยายามหลบอยู่ฮะ
ค่ะเราไม่ได้หรอกเต็มต้นขนาด
แต่เวลาเราทานเวลาทานแล้วไม่อร่อยฮะ
มันอยู่ข้างในลูกข้างในจะอร่อย ข้างในเปลือกนุ่มแล้วยังไม่พอจะเจอเนื้อเปลือกแข็งๆเปลือกแข็งๆกระเทาะออกมาถึงจะกินข้างในอีกที
โอ้เหมือนมะม่วงหิมพานต์เราทีฮะ
ใช่
คล้ายกันนะ
ค่ะ ใช่
มะม่วงหิมพานต์เรานี่ถ้าแช่
นี่ไงเจอน้ำพุแล้วแน่น้ำพุสวยงาม
หมักกันนานๆ โอ้เจอแล้วนะฮะ สวยไหมฮะ
ค่ะ เข้าไปถ่ายใกล้ๆนิดนึงนะคะ
ครับ
มีหลังน้ำพุก็สดชื่นนะคะ
ครับนี่ครับ
เห็นไหม นี่ก็โอเคนะ
ครับก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะฮะ
สาธารณะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะมาออกกำลังกายกันตรงนี้นะถือเป็นปอด สำหรับรับโอโซนนะคะ
ฮะ
โดยรอบก็สวยดีค่ะ ต้นไม้ก็จะเริ่มดูแห้งๆนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นต้นสนเนาะไม้ทนหนาว ค่ะ มาด้วยกันนะคะ เดินเที่ยวชมสวนกันนะคะ สวนแปะก๊วยเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ที่เขาพามาในวันนี้นะคะ ค่ะรอตุ๊กเข้นะคะ เป็นยังไงล่ะคะตุ๊กเข้ สนุกสนานในการถ่ายภาพสวยเนาะ
สวยครับ
ก็จริงๆแล้วก็คล้ายๆกับสวนหลวงร.9บ้านเรา
ครับใช่
แต่ว่าเขามีกิมมิค เขามี
เขาจะมี ใบที่เชิดหน้าชูตาคือใบแปะก๊วยแต่ของเรานี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารพัดรูปแบบไม้ครับ
ค่ะ <laughs>
จะมีทั้ง
แต่ก็สวยนะ
ต้นไม้หลายชนิดฮะที่สวนโลกรอเก้าเรานะ
ค่ะ อากาศตรงนี้อากาศมันได้
เพราะอากาศนี่เราดีที่นี่ดีกว่า
ค่ะ
เราไม่ใช่ว่าบ้านเราไม่ดีนะแต่ว่าเผอิญที่นี่มันเป็นลักษณะที่เนื้อที่เขากว้างมาก
ค่ะใช่
แล้วก็เนื่องจากว่าคนที่นี่ก็ไม่ค่อยขับรถกัน
นี่ไง
เขาใช้จักรยานปั่นกันฮะ
ค่ะเดี๋ยวมาดูเนี่ยถือว่าเป็นปอด
ก็เลยทำให้อากาศที่ดีกว่าเขาดีกว่ากัน
ค่ะ คนญี่ปุ่นเที่ยวเยอะมาก นี่ยืนตรงนี้ได้ไหมคะ
ใช่ครับว่า
นี่ เป็นลูกแปะก๊วยที่หล่นตามพื้นนะคะเดี๋ยวเราก็มีการเหยียบย่ำกันนะคะพอเหยียบเสร็จก็
เป็นไงฮะกลิ่นไม่ค่อยโสภา
กลิ่นไม่ค่อยโสภาเลยค่ะ นะคะลูกแปะก๊วยนะคะ ลูกแปะก๊วยสวยๆ
ครับนี่ก็นะฮะก็อย่างที่ เข้าไปดูมานะฮะก็ไม่ได้ต่างกันนะฮะของเรานี่ก็จะหลากหลายกว่า นะครับแต่การที่เราได้เข้าไปพักผ่อนหย่อนใจในเจ้าหน้าที่เขาไม่ มาวุ่นวายนะฮะถึงเราจะถ่ายรูปอะไรซึ่งมันจะต่างกับบ้านเรานะฮะของบ้านเรานี่ ถ่ายวิดีโอไม่ได้นะฮะที่ถ่ายแล้วมีปัญหาแต่ของเขาเนี่ยของเขาไม่สนใจฮะถ่ายไปเลย นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะ จริงแล้วมันไม่ได้เป็นข้อกฎหมายของกรมของกทมนะฮะเข้าใจว่าคงเป็นเจ้าหน้าที่เองนะฮะ คือใครจะไปถ่ายก็จะต้องจะมีอะไรหรือเปล่านะ ก็เป็นเหตุอันชวนสงสัยเอาไว้คบคิดนะฮะ
เหลืองอร่ามสีทอง
อันนี้ ครับเวลาโดนแสงแดดนะฮะก็เหลืองอร่ามสวยงามเป็นสามลูกเลยฮะ
ค่ะนี่ไปใกล้ๆ
ใช่ใบอะไรฮะทำไมถึงไม่เหลือง
ไม่แปะก๊วยค่ะใกล้ๆ
ไม่เหลืองนะฮะ
เหลืองค่ะจริงๆเหลืองต้องซูมเข้าไปใกล้ๆค่ะแสงมันตัดเฉยๆค่ะ เหลืองหมดเลย จากเขียวแล้วก็จะกลายเป็นเหลือง เหลืองแล้วก็จะแห้ง ค่ะนี่เราก็จะกลับกันแล้วเนาะ
ครับตอนนี้ ครับ
ค่ะ เดินกันรอบสวนก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะคุณตุ๊กเคได้เหงื่อเหมือนกัน
ในเงือฮะ
ค่ะ
แล้วข้างนอกนี่ก็มีต้นไม้หลากหลายเหมือนกันนะ
ก็มีค่ะมีนั่นเป็นที่จะตรงบริเวณที่จอดรถเมื่อกี้อะค่ะที่เราเดินเข้ามา
ก็ อ๋อนะฮะ
ค่ะก็จะเป็นแปะก๊วยเหมือนกันแปะก๊วยหมดเลย
ครับ แล้วทำไมเป็นสีแดงอะฮะ
ค่ะ มันมีบางไม้ต้นไม้บางต้นนะต้นไหนนั่นเปล่าที่เราไปดูเมื่อกี้อะเมเปิลนะคะ
ตะแบกนะฮะอ๋อเนเปิลนะฮะ
ค่ะ มันมีอีกโซนหนึ่งนะเมเปิลอะแต่ว่ามันยังแดงไม่เต็มที่เหมือนกับที่เราไปมาตรงข้างภูเขาไฟฟูจิอะค่ะตรงนี้มันยังไม่แดงเขาก็เลย
อ๋อ เออ อ๋อ ครับ
เปิดแค่โซนนี้ให้ดูก่อนว่ามันเป็นเมเปิลเอ้ยมันเป็นไออะไรนะไอแปะก๊วยค่ะ
โอ้ ใบแปะกล้วยแล้วเขามีชื่ออะไรนะฮะชื่อใบแปะกล้วยเขาเรียกอะไรนะ ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ
จิงโกะ
ใบจิงโกะ
ค่ะ
จิงโกะ
จิงโกะที่แปลว่าแบบก๊วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะฮะที่ติดตามรับชมมานะสำหรับคลิปเชแปน
ใช่ ค่ะเที่ยวเจแปนอันนี้นะคะนี่ก็จะเป็นการชิมลางนะคะสำหรับการท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะอยากจะเที่ยวยังไงหรืออยากจะให้เราไปไหนต่อนะคะแนะนำเราเข้ามาได้คอมเมนต์เราได้นะคะค่ะให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กด
นะครับ เจแปนนะ ครับ ครับ ครับ
Subscribe ติดตามเราไว้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมเราทุกคลิปนะคะ
ครับก็เป็นว่าทริปเจแปนนี่ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาริกาโตโกไซมัสค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ให้ อาริงาโต